ครับก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะพาไปพบกับอีกหนึ่งบริการนะครับของงานอบรมนะครับในบริการที่เรียกว่า In-house training นะครับซึ่งงาน In-house training เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นการจัดอบรมนะครับณสถานประกอบการของลูกค้านะครับซึ่งโดยขั้นตอนก็คือว่าลูกค้าเองนะครับก็จะต้องแจ้งความประสงค์มาว่าจะขอให้เราเนี่ยไปจัดการอบรมให้นะครับซึ่ง การจัด In-house training เนี่ยนะครับมันก็จะเหมาะสมกับโรงงานที่ต้องการอยากจะได้การจัดอบรมที่เป็นเฉพาะทางที่เหมาะสมกับโรงงานตรงนั้นจริงๆหรืออยากได้คอร์สอบรมที่ไม่ต้องรอเวลาที่เราจะจัดอบรมประจำปีนะครับสามารถจัดได้ตามวันเวลาที่ลูกค้าต้องการณสถานประกอบการของลูกค้าเองนะครับซึ่งเมื่อลูกค้าเนี่ยแจ้งความประสงค์มาแล้วเราก็จะมาจัดการหาวิทยากรนะครับที่เหมาะสมนะครับเพื่อจะให้กับทางลูกค้านะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าตกลงนะครับก็ใช้บริการตรงนี้ได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเองก็ได้รับ หน้าที่นะครับเป็นวิทยากรนะครับในหลักสูตรการอบรมนะครับหลักสูตรของความไม่แน่นอนในการวัดนะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปทำการอบรมให้กับทางลูกค้านะครับนะจังหวัดระยองนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการเดินทางนะครับจากที่สถาบันมาตรนะครับไปยังจังหวัดระยองซึ่ง เดี๋ยวจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ จังหวัดระยองกันนะครับก็ เดี๋ยวตามไปดูเลยว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคฮะขณะนี้เราก็อยู่ที่ห้องพักนะครับก็ คงเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะ เตรียมพร้อมที่จะไปสอนในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับที่จะพาไปดูในเรื่องของการสอนนะครับเราก็จะมาดูนะครับว่าทางอบรมนะครับเตรียมงานอบรมเองนะครับก็จะเตรียมนี่นะฮะเป็นเอกสารนะครับประกอบการอบรมนะครับก็จะเป็นเป็นเล่มไว้ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นหลักสูตรลักษณะของหลักสูตรบรรยายนะครับก็เราจะเตรียมมาให้ทั้งหมดก็คือยี่สิบเล่มนะครับให้เพียงพอกับลูกค้านะครับจำนวนลูกค้าเพราะว่าหลักสูตรนี้เนี่ย ในการขอ in-house training เนี่ยลูกค้าจะสามารถที่จะ เรียนได้สูงสุดถึงยี่สิบคนนะครับในการ in-house ในแต่ละครั้งนะครับ ส่วนถ้าเกินไปจากนั้นถามว่าได้ไหมก็คือได้นะครับ แต่ก็คนที่เกินมาเราก็จะ มีค่าบริการเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ที่เกินมานะครับ ซึ่งในเอกสารเราจะมีเอกสารการสอนประกอบการสอนนะครับ แล้วก็จะมีแบบทดสอบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในการ อบรมของเราเนี่ยนอกจากจะเป็นการให้ความรู้แล้วก็จะต้องมีการประเมินผลด้วยครับ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผู้ที่เรียนกับเราแล้วที่จะได้ใบวุฒิบัตรจากเราเนี่ยนะครับ มีความรู้นะครับ มีความสามารถนะครับเพียงพอนะครับที่จะได้รับใบวุฒิบัตรนะเพื่อเป็นการการันตีนะครับ ในเรื่องของความองค์ความรู้ที่ได้รับไปนั่นเองนะครับ ครับขณะนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปนะครับ เพื่อจะไป ทำ in-house training นะครับ ที่สถานประกอบการของลูกค้านะครับ ซึ่งก็ อยู่ไม่ไกลกับที่พักเท่าไหร่นะครับ ส่วนเดี๋ยวบรรยากาศในการที่จะ บรรยายนะ in-house training ในวันนี้เป็นยังไงก็เดี๋ยวสามารถ ไปดูกันต่อเลยครับ โอเคครับขณะนี้เราก็มาถึงในบริเวณสถาน ประกอบการนะที่เราจะทำการอบรมนะครับ ก็อันนี้ก็จะเตรียม ในส่วนของเอกสารการสอนนะจะเรียงไว้ผู้เข้าอบรมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ รายชื่อนะครับ ที่จะต้องผู้เข้าอบรมจะต้องลงชื่อไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการเข้าเรียน นะครับเพราะนี้จะมีผลต่อการที่เราจะนำออกใบ วุฒิบัตรของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับที่ ใช้ในการอบรมในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ในส่วนของเอกสารอย่างอื่นเราเตรียมอะไรไว้เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมี นะครับ แบบประเมินนะครับ ความพึงพอใจนะครับ แล้วก็จะมี ข้อสอบ pre-test แล้วก็ post-test นะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ย เราจะทำเป็น คิว อาร์ code นะครับ ซึ่ง ผู้เข้าอบรมสามารถสแกนนะครับ แล้วก็เข้าไปทำ ข้อสอบนะครับ ได้เลยนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือว่า เมื่อผู้เข้าอบรมเนี่ยทำข้อสอบแล้วเนี่ยนะครับ ระบบจะตรวจข้อสอบให้อัตโนมัติ แล้วก็ แจ้งคะแนนให้ผู้เข้าอบรมได้ทราบเลยว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็รอเวลานะครับที่ผู้เข้าอบรมจะ มาถึงกันนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่ทาง ผู้เข้าอบรมนะครับเมื่อเริ่มมาแล้วก็ทำข้อสอบ pre-test นะครับ ครับในระหว่างเรียนนะครับก็มีการทำ แบบฝึกหัดด้วยนะฮะ ผู้เข้าเรียนก็ทำแบบฝึกหัด จะเขียนสูตรด้วยก็ได้นะจะเขียนสูตรลงไปแล้วก็ทำก็ได้หรือจะแทนค่าลงไปเลยก็ได้ครับ ได้ได้ทั้งสองแบบครับ ขอให้ตัวเลขถูกแล้วกัน โอเคครับวันนี้ก็จะเป็น วันที่สองครับที่เราจะไปทำการอบรมซึ่งก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายละตอนนี้ก็ออกจากที่พักนะครับเช็คเอาท์เรียบร้อยก็เดี๋ยวจะไป สอนใน หัวข้อที่เหลือนะครับของวันนี้แล้วก็วันนี้ก็คงต้องมีการทำการทดสอบ กันให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะ ได้เอาผลประเมินผลแล้วก็จะได้ ออกใบวุฒิบัตรให้กับทางผู้เข้าอบรมได้นะครับก็เดี๋ยว ไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง ต่อกันเลยเนาะสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยว เมื่อวานเนี่ยที่เราเรียนไปแล้วว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็น อ่ะเพราะนั้น ตัวนี้ก็จบเนาะ ก็ นี่ก็เป็นเบอร์ติดต่อนะผมให้นะแล้วอย่าลืมไปดูโซเชียลมีเดียของเราด้วยนะครับก็มี YouTube มี Instagram มี TikTok นะครับ YouTube Channel ก็คือ Training NIMT เนาะ ไปดูกันได้มีมีข้อมีทั้งที่เป็นเนื้อหาสาระอะไรต่างๆเนาะที่สามารถเข้าไปดูได้นะแล้วถ้าไปดูแล้วก็ฝาก กด Subscribe ให้ด้วยนะกันนะครับแล้วก็ ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ อ่าฝากกด Subscribe ด้วยด้วยนะครับในโซเชียลมีเดียของผมนะ โอเค อ่าตอนนี้นะครับพอสอนเสร็จก็ อยู่ในขั้นตอนที่ทุกคนก็ทำข้อสอบนะครับ อ่าเป็น Open Book นะครับสอบได้นะครับ ทำข้อสอบ Post Test นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จ การอบรมแล้วนะครับสำหรับ การ In-house Training ในวันนี้นะครับก็เดี๋ยว ก็จะเดินทางกลับนะครับที่สถาบันมาตรแล้วก็ ไปจัดการเรื่องใบวุฒิบัตรนะครับแล้วก็จะส่งให้กับทาง ผู้เข้าเรียนนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผู้เข้าเรียนทั้งหมดก็ สอบได้ผ่านนะครับเป็นไปตามเกณฑ์ของเราซึ่งเดี๋ยวเราจะส่งวุฒิบัตรให้ไปรษณีย์นะครับ ต่อไปนะครับ โอเคครับ โอเคครับเดินทางกลับ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติกัน